เงยหน้าขึ้นหน่อยไหนยิ้มสิ <laughs> เก่งจังเลย วิ่งเลย
<laughs> น้ำตาซึมแล้วลูกคอย
มาหาแม่มา
<laughs> หอมแก้มไหมสิหอมหอม
หาแม่อีกเข้าใจไหม
<laughs> หอมแล้ว
จะทำอีก นั่งฟังทำไมรู้เรื่องเหรอ เวลาพูดทำไมไม่ฟังทำไมไม่รู้เรื่อง ไม่ต้องมันไปด้วยเลยทิ้งมันนี่แหละ ไม่ต้องมาทำหน้าตาน่าสงสาร หมาซัว จับมันขังใส่กรงเลย ปล่อยมันแล้วมันชั่ว ทำไม่ดี ไม่ต้องสำนึกผิด ไม่ต้องไปด้วยไม่ต้องกินข้าว ไปอยู่กับยายสีเลย ไม่ต้องเลี้ยงมันละ ไม่เลี้ยง ดื้อแบบนี้ไม่ชอบไม่เอา จะทำอีกไหม มูมูจะทำอีกไหม
โอ้
ไม่ต้องมาหลับ
ลูกร้องไห้แล้วนั่นน่ะ ตายแล้ว
ทำเป็นหลับกบเกลือน
โอ้โห น้ำตาซึมแล้วลูกคอย
มาหาแม่มา หาแม่มา มาแม่ไม่กดแล้วมาแม่พาไปเที่ยวปะ มาเร็ว มาเร็ว มูมูค่ะ มา
หมวกปรับตัวไม่ทันแล้วลูกค่อย
มา อุ้ย
ร้องไห้แล้วลูโม
โอ้น้ำตาไหลจริงด้วยมี
ร้องไห้
โอ๊ย มาแม่มาโอ้ แม่ไม่กดแล้วมามามา โอ้ใครจะไม่รัก
โอ้ตายแล้วร้องไห้ด้วย
โอ้ น้ำตาซึมเลยเหรอเออน้ำตาซึมจริงด้วย โอ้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 แม่รักอยู่รักอยู่ค่ะ อย่าทำอีกนะ นะครับ มูมูอย่าทำอีกนะลูกนะ
หอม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 แก้มแม่สิ หอมแก้มแม่สิหอมหอม
อย่าทำอีกเข้าใจไหม
หอมแล้ว
อย่าทำอีกเข้าใจไหม อย่าไปกินทิชชู่มันจะตาย เข้าใจป่ะ
แน่แน่
อย่ากัดแม่
ไม่ดื้อแป๊บเดียวดื้อแล้วเนี่ย หอมก่อนให้หอม
อ่ะหอมจุ๊บจุ๊บก่อนมาจุ๊บจุ๊บแม่ก่อนจุ๊บจุ๊บ
<laughs>
ไปไป
แสดงเก่งมาก
ซื้อข้าวซื้อข้าว
แสดงเก่งมาก
ซื้อข้าวนะคะ
ลาก่อนนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อนสิ
บ๊ายบายค่ะ